มาที่หมายเลข3พิชยาวี ออกไปไม่ไปที่พิชัยครับกลับมาหมายเลข6มาที่หมายเลข9อนิ พัฒน์ไปหมายเลข7ณัฐพงศ์มาที่หมายเลข3กลับเข้ามา ลื่นซะก่อนเนี่ยครับปัญหามันอยู่ตรงนี้ครับ บอลมันไม่ค่อยต่อเนื่อง ระวังกันนิดนึงนะขอโทษกันด้วยนะครับมันลื่นมันลื่นนะครับ อย่างที่บอกไปเบื้องต้นนะครับบางทีจังหวะมันไปเองครับเท้า หลักมันอยู่ในวันนี้ ไม่ผ่าน หน้าพิใจ มาที่พัชยาวีหมายเลข9กลับไปพิชัยทีนึง กลับเข้ามา พัชยาวี ไป ที่ ใช่ไหมคืนมาคืนมา ให้ มาพิชยาวีมา ระวังระวังหลบไม่ได้ดีมากดีมากลูกความเสี่ยงไม่ได้ครับ อย่าปะทะนะครับตอนนี้ เนื่องจากสนามมันลื่นเกรงอันตราย สวนกุหลาบเร่งเลยนะครับตอนนี้ทุ่มผิดทุ่มถูกนะครับมาขึ้นมา ทำประตูแรกหมายเลข9รอขึ้นไปหาเข้าไปในไม่ผ่าน ชัยสกัดออกหลังไปนะครับเป็นลูกเตะมุมโดยหมายเลข7มาผ่านไม่ได้ไม่ผ่านครับปฏิชัยสกัดมาข้ามคาน เนื่องจากสนามมันไม่อำนวยในการเล่นนะครับทำให้สวนกุหลาบนะครับซึ่งเล่นบอลเรียกบอลสูตรนะครับก็ ค่อนข้างจะเล่นยากนะครับก็ไม่ได้ดังใจครับพูดง่ายๆ นะครับ ขึ้นมา พิชัยคืนกลับไป หมายเลข10เปิดขึ้นมาที่หมายเลข10มาเติมขึ้นมาได้ไหมได้ไหมช่องมาแล้วช่องเปิดแล้ว สักประตูโอ้ย แม่ อนิพัฒน์เสียดายครับลูกนี้เดียวเดียวเลยนะครับ เอาไม้ได้ครับ2-0ครึ่งเวลาหลังยังมีโอกาสมีเวลาอีกลูกหนึ่งโอ้โหมีไขว้ ที่หมายเลข9มอไซค์หลบออกไปได้ดึง ตรงตัวผู้เล่นออกไป ขึ้นมาที่หมายเลข8ข้ามมา หมายเลข11ตักไหมตักขึ้นไปประตูโอ้ชกเข้าเท้าชกเข้าเท้าชกเข้าเท้า แม่ โอ้โห สุดยอดตรงนี้ ทั้งสายตาทั้งความเร็วครับประตู เซฟลูกที่3นะครับยังไม่ได้วังไทรยังไม่ได้ลูกที่3เมื่อกี้บริพัตรเกือบตีไข่แตกนะครับเสียดาย
อย่าเข้าไปไอ้บ่าวนุ้ย ไอเด็กนุ้ยออกมา ไอเด็กนุ้ย ไม่ออกมาเลย
พิชยาวีทุ่มเข้ามา ให้ใครดี ให้ใครดีไม่มีตัวเคลื่อนแล้วไม่มีตัวเคลื่อนแล้ว หมายเลข9พิงไว้พิงไว้เซฟได้3โอเคได้เตะ ลูกฟรีคิกขึ้นไป เปิดโดยสานุสิทธิ์ หมายเลข6มีเติมขึ้นไปหมดแล้วนะครับตอนนี้ยกขึ้นไปถึงไหมถึงไหมประตูทุบออกมาได้ พิชยาวียิงไหม โอ้ ระวังนิดหนึ่งครับระวังดูน้องด้วยดูน้องด้วย โค้ชลงเลยครับ ดูช่วยดูหน่อยช่วยดูหน่อยเป็นไรป่ะ ครับเป็นหลักครับ ระวังกันนิดหนึ่งระวังกันนิดหนึ่ง เป็นไปตามเกมครับ